สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เรามาเรียนเรื่องการเนากันนะคะ การเนาคือการเย็บห่างๆ พอให้อยู่เป็นแนว ไม่ให้ผ้าคาดเคลื่อน เพื่อที่จะเย็บ ให้เรียบร้อยต่อไปค่ะ อย่างเช่น เนาก่อนสอย เนาก่อนเย็บตะเข็บให้ติดกัน มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ มีเข็มหมุด มีด้าย มีกรรไกร มีเข็มสอยค่ะ เรามาฝึกปฏิบัติกันนะคะ
ค่ะ เราจะมาฝึกการเนาเพื่อที่เราจะทำการสอยต่อไปนะคะ อย่างที่ครูบอกแล้วว่าการเนาคือการเย็บผ้าชั่วคราว เพื่อไม่ให้ผ้าเลื่อนนะคะ ทีนี้ตอนวันนี้ครูจะฝึกเพื่อไว้สอย เพราะฉะนั้นเราจะพับ ยกตัวอย่างเป็นการพับชายเสื้อพับครั้งที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ครั้งที่สองแบบนี้นะคะ พับเสร็จแล้ว ให้นักเรียนใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อน แล้วค่อยเนาก็ได้นะคะ เพราะเรายังไม่ชำนาญ แต่ครูไม่มีเข็มหมุด ครูใช้เข็มสอยกัดได้ไหมคะ ได้ เราสามารถใช้อะไร ที่สามารถแทนกันได้นะคะ ครูก็จะใช้เข็มสอยกัดเป็นระยะชั่วคราวไว้ก่อน แต่ถ้านักเรียนมีเข็มหมุดจะใช้เข็มหมุดก็ จะดีกว่าใช้เข็มสอยอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ครูไม่มีเข็มหมุดครูสามารถใช้เข็มสอยแทนกันได้ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ยังไม่เก่งดี เราก็ใช้เข็มกัดไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วความจริงอ่ะการสอย เราจะใช้ด้ายเดี่ยวหรือด้ายคู่ก็ได้ แต่ครูแนะนำว่าควรจะใช้ด้ายเดี่ยว เนื่องจากว่าการสอยมันเป็นการเย็บผ้าชั่วคราว เดี๋ยวเราก็ต้อง แกะด้ายอันนั้นทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการประหยัด เราก็จะใช้ด้ายเดี่ยวนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่ชำนาญก็ใช้ด้ายคู่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ครูจะสาธิตเป็นด้ายคู่ให้นักเรียนก่อน วิธีการเย็บ ให้นักเรียนเย็บเดินไปข้างหน้าแบบนี้ ครูถนัดซ้าย ครูก็ต้อง เย็บเดินหน้าไปทางนี้ แต่ถ้านักเรียนถนัดขวา นักเรียนก็เย็บเดินหน้าไปทางนี้นะคะ ตอนนี้ครูถนัดซ้าย ครูจับเข็มมือซ้าย มือขวาของครู ครูจะเอา3นิ้วรองข้างล่างอย่างนี้ แล้วครูก็จับ เอานิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ จับกดด้านบนไว้ นะคะ หรือถ้านักเรียนยังไม่ถนัดนักเรียนจับอย่างนี้ก่อนก็ได้เพราะมันมีเข็มที่ช่วยยึดผ้าไว้แล้วถ้านักเรียนจับแบบครูอาจจะโดนเข็มก็ได้นะคะ จับแล้วก็แทงลง ดูนะคะแทงลงเสร็จ กะระยะ ดึงด้ายก่อนเพราะหนูยังไม่เก่ง กะระยะพอประมาณกะด้วยสายตา นะคะและพยายามให้เท่ากันห่างจากริมผ้าเท่าไหร่ก็ให้เท่ากันเย็บขึ้น ดึงด้ายดึงเข็ม แล้วก็ กะให้เท่ากัน นะคะ เย็บลง ดึงเข็ม เย็บข้างล่างขึ้นข้างบนดึงเข็ม เย็บข้างบนลงข้างล่างดึงเข็ม เย็บข้างล่างขึ้นข้างบน ดึงเข็ม ทีนี้ถ้านักเรียนชำนาญแล้วนะ ครูจะสอนแบบชำนาญคือถ้านักเรียนชำนาญแล้วนักเรียนเอาเลยเย็บ เข็มลงข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เอาปลายเข็มขึ้นข้างบนไปเลย แล้วค่อยดึงเข็มนะคะ มันก็จะเสร็จเร็วขึ้น เนี่ยเวลาเป็นได้คู่ นักเรียนต้องพยายามไม่ให้ด้าย ย่นนะคะหรือด้ายมาพันกันนะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วถ้าเราชำนาญแล้วเราไม่ต้องเย็บบนแล้วค่อยดึง แล้วก็จากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือจากข้างบนลงข้างล่างและเราจะเย็บแทงจากข้างบน กะเอาด้วยสายตานะคะแล้วก็ ข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วค่อยดึงเข็ม แทงเย็บลงนะคะจากข้างบนลงล่างแล้วเรายังไม่ดึงเข็มแล้วก็เอาล่างขึ้นข้าง บน แล้วค่อยดึงเข็ม ถ้าบางคนชำนาญจะ ล่างขึ้นบนบนไปล่างนี่จะหลายครั้งเลยก็ได้แต่ตอนนี้ครูทำให้ครั้งเดียวนะคะ บนลงล่างยังไม่ดึงเข็มแล้วก็เอาล่างขึ้น บน บนลงล่างยังไม่ดึงเข็มแล้วก็เอาล่างขึ้นข้างบน เสร็จแล้วครูจะยังไม่เก็บปลายด้ายหรือยังไม่ล็อกด้าย นะคะการล็อกด้ายคือไม่ทำให้ด้ายหลุดแต่ตอนนี้ครูไม่ล็อกด้ายเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาด้ายออกเมื่อเราใส่เสร็จนะคะ ครูก็ตัด ได้ แล้วครูก็ดึงเข็มที่เมื่อกี้นี่กัดไว้เพื่อไม่ให้ผ้าคลาดเคลื่อนสมมุติว่าเป็นเข็มหมุดครูก็ดึงออก ก็จะได้การเนาแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเรียกเขาบอกว่าการเนาเท่ากันนะคะการเนาคือเย็บห่างๆและประมาณคือเท่ากันด้วยสายตาไม่ต้องวัด ใช้ด้วยสายตาสวยหรือไม่สวยไม่เป็นไรนะคะแต่พยายามให้สวยเพราะว่าอันนี้เราใช้ชั่วคราว เราล็อกผ้าไว้เพื่อที่จะไม่ให้ผ้าคลาดเคลื่อนแล้วเราจะทำการสอยต่อไปเราไม่ได้ไปโชว์นะคะ และหลักในการเย็บผ้าเนี่ยเราจะใช้ด้ายสีเดียวกับผ้าใช่ไหมคะแต่การเนาเนี่ยเห็นไหมคะครูจะใช้สีเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดการเนาเรายังไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าสีเดียวกับด้ายก็ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องรื้อ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะลอง เย็บให้นักเรียนอีกข้างหนึ่ง เป็นด้ายเดี่ยว นะคะเมื่อกี้นี้พับแบบนี้ใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่ง พับ ครั้งนี้ครูจะลองไม่ใช้เข็มหมุดกัด นะคะ ครูจะลองทำให้นักเรียนดูบางคนเขาไม่ใช้เข็มหมุดกัดเพราะเขาชำนาญแหละ แต่จับผ้าโดยการเอา3นิ้วสอดข้างล่างแล้วก็เอานิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ นะคะกดผ้าข้างด้านบนไว้นะคะ แทงลงแล้วก็แทงขึ้น ลง ขึ้น ดึงด้ายดึงเข็ม จับผ้าล็อก ลง ขึ้น ดึงเข็ม จับผ้าล็อกไว้ อันนี้เราไม่มีเข็มเราก็ล็อกเอามือเราล็อกผ้าไว้ก่อน แทงลงแล้วก็แทงขึ้นกะด้วยสายตาให้เสมอกันนะคะ จับผ้าแล้วล็อกผ้าไว้ แทงลง แล้วก็แทงขึ้น จัดผ้า เอานิ้วล็อกไว้ แทงลง แล้วก็แทงขึ้น จัดผ้า เอานิ้วล็อกไว้ แทงลงแล้วก็แทง ขึ้น แทงลง ขึ้น อันนี้เราใช้นิ้วของเราล็อกนะคะแทงลงแล้วก็แทง ขึ้น ตัดได้ นักเรียนเสร็จแล้วเมื่อกี้ที่ครูสาธิตด้านนี้ใช้ด้ายคู่แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกัดไม่ให้ผ้าเคลื่อนนะคะส่วนด้านเนี้ยครูใช้ด้ายเดี่ยว แล้วครูก็ใช้มือของครูล็อกไม่ใช้เข็มมาช่วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกนะคะการเนานะคะ